บาซิลลัสซับทิลิสวิธีการใช้ใช้ยังไงมาติดตามคลิปนี้กันดูครับ จากคลิปก่อนนะครับแนะนำไปแล้วนะครับว่าบาซิลลัสซับทิลิสคืออะไรนะครับใครที่ยังไม่ได้รับชมนะครับสามารถรับชมได้ในช่องโทนี่หมวกฟาง X กับอเกษตรสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาทดลองนะครับสาธิตวิธีการใช้นะครับบาซิลลัสซับทิลิสนะครับกับแปลงปลูกจริงๆนะครับว่ามีวิธีการขั้นตอนใช้ยังไงนะครับผมก่อนอื่นต้องแนะนำก่อนนะครับอันนี้คือบาซิลลัสซับทิลิสนะครับสายพันธุ์ BM01 นะครับซึ่งเป็นสายพันธุ์เฉพาะนะครับของยี่ห้อเจนแบกนะครับเจนแบกคือชื่อการค้านะครับเป็นยี่ห้อแต่ว่าสารสำคัญก็คือบาซิลลัสซับทิลิสนะครับสายพันธุ์ BM01 นะครับแต่ละยี่ห้อนะครับจะมีสายพันธุ์ไม่เหมือนกันนะครับความเก่งประสิทธิภาพแตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นต้องเลือกให้ดีนะครับไม่ใช่ว่าบาซิลลัสซับทิลิสทุกยี่ห้อเหมือนกันหมดไม่ใช่นะครับแต่ละยี่ห้อสายพันธุ์ไม่เหมือนกันนะครับลองไปถามดูว่าที่คุณขายอยู่สายพันธุ์อะไรสำหรับสายพันธุ์นี้คือสายพันธุ์ BM01 นะครับข้อดีก็คือมันเป็นสายพันธุ์ในเมืองไทยนะครับทนร้อนทนสภาพอากาศภูมิประเทศบ้านเราได้ดีนะครับแล้วก็เก่งนะครับสามารถจัดการแบคทีเรียนะครับแล้วก็เชื้อราได้หลากหลายชนิดนะครับโดยที่ซองนี้นะครับ100 กรัม อัตราการใช้ก็อยู่ที่ 20 ลิตรนะครับก็คือ 100 กรัมใช้กับน้ำได้ 20 ลิตรนะครับทีนี้เราจะทดลองใช้กันจริงๆนะครับอันดับแรกเราก็จะทำการฉีกซองก่อนนะครับผมนี่ครับฉีกซองแล้วนะครับก็จะนะครับเป็นผงอย่างนี้นะครับผมดูนะครับว่าถุงหนึ่งนะครับได้กี่กรัมมันเขาบอกว่า100 กรัมใช่ไหมครับเดี๋ยวเอาถุงที่ยังไม่ได้แกะนะครับ นี่ครับ ครับ เท่าไหร่นะครับ115 กรัมนะครับก็คือน่าจะเป็นน้ำหนักของถุงนะครับ15 กรัมเดี๋ยวอีกนิดนึงนะครับโอ้โหต้องละเอียดนิดนึงนะเพราะว่าบางทีทางขนส่งไอ้เขาก็อยากรู้นะความกว้างความยาวถุงนะครับผมนี่อยู่ที่ 12.5 เซนนะครับความกว้างของถุงส่วนความยาวถุงส่งออนไลน์นี้ต้องละเอียด 20 เซนนะครับนี่ก็คือความกว้างยาวของถุงนะครับโอเคนะครับกว้างยาวได้แล้วน้ำหนักได้แล้วนะครับต่อไปเดี๋ยวทำการใช้งานจริงนะครับตัวนี้สำคัญช่วยตวงใครไม่มีกดได้นะครับมีขายนะฮะ 1,000 ml นะครับหรือว่า 1 ลิตรเปิดน้ำเข้าไปเลย100 กรัมนะครับเดี๋ยวต้องเทียบบัญญัติยางอีกแล้วนะครับงงอีกแล้ว 20 ลิตรนะครับใช้ BS 100 กรัมถ้า 1 ลิตรละครับใช้ BS เท่าไหร่นะครับก็เอา 100 หาร 25 กรัมนะครับผมนะครับใช้นะครับน้ำ1ลิตรใช้ BS 5 กรัมพอเรารู้อย่างนี้แล้วต้องตวง BS นะครับให้ได้ 5 กรัมอันดับแรกก็เปิดขึ้นมาก่อนนะครับอ้าวแบตเตอรี่ต่ำอีกอันนี้ได้ไหม อันนี้ได้ไหม ครับนี่ได้ 5 กรัมมาได้ไหมวะอันนี้ 3 กรัมใช่ไหมเอาฝาวางไปก่อนนะครับแล้วก็ดูนะก็กดแทให้เป็นศูนย์นะครับเป็นศูนย์แล้วทีนี้เราก็จะใส่ผง BS นะครับให้ได้ 5 กรัมนะครับเราก็เทไปเลย ได้อยู่นะครับเนี่ยครับประมาณ 5 กรัมตีว่า 5 กรัมนี่แหละนะครับประมาณเนี้ยนะครับนี่คือ 5 กรัมนะครับเราก็ทำการเทนะครับผม BS ลงไปในน้ำนะครับนี่ค่อยๆละลายนะครับลองดูนะครับนี่ครับละลายเองเลยนะครับนี่ไม่ได้คนนะ นะครับนี่ครับละลายเองนะครับค่อยๆลดหายไปนะครับนี่นี่ครับคนให้เข้ากับน้ำนะครับ อันนี้ก็คือ BS 1 ลิตรนะครับผสมน้ำแล้วนะครับได้แบบนี้นี่นะครับพร้อมใช้งานนะครับไปเดี๋ยวไปใช้งานจริงกันครับไปเนี่ยครับเราก็จะทดลองใช้นะครับงานจริงๆเลยนะครับกับแปลงผักบุ้งนะครับซึ่งปลูกในหน้าฝนนะครับแล้วเจอปัญหานะครับราสนิมขาวนี่ <laughs> นะครับดูดิน่าเกลียดน่ากลัวมากไม่กล้ากินเลยนะครับดูดิแล้วก็ใช้กับตัวเนี้ยฉีดพ่นด้วย BS นะครับเวลาที่เหมาะสมในการฉีดพ่นนะครับก็คือช่วงเช้าตรู่หรือช่วงเย็นๆพบเพเพราะว่ามันไม่ชอบแสงแดดนะครับแสงแดดทำให้มันตายนะครับเพราะฉะนั้นควรใช้ช่วงเย็นๆหรือเช้าตรู่นะครับในการกำจัดนะครับจะได้ผลประสิทธิภาพสูงสุดแล้วก็ใส่เลยครับถ้าใครมีเป็นพวกสายฉีดยานะครับก็ใช้นะครับอันนี้คือเป็นการสาธิตนะหลายคนก็จะใช้เป็นแบบ20 ลิตรกระบอกใหญ่ไปเลยอะไรอย่างนี้นะครับผมแต่ว่าอันนี้คือ1ลิตรนะครับผมส่วนความถี่นะถ้าเกิดเป็นแล้วเนี่ยทุก3วันเลยฉีดทีนึงแต่ถ้าไม่เป็นนะครับคุมไว้เนี่ยก็คือ 7-10 วันนะครับฉีดครั้งหนึ่งนะครับคุมไว้ดีที่สุดนะครับอย่าให้มันเป็นแล้วผลผลิตเสียหายนะครับกินไม่ได้เลยนะครับส่งลูกค้าก็ไม่ได้นะครับเนี่ยแล้วก็ฉีดเลยครับผม เนี่ยครับฉีด โอ้โหเสียหายไปแล้วครับเนี่ยนี่ก็คือเสียหายแล้วก็ดูใบอย่างเงี้ยกินไม่ได้นะครับผมขายก็ไม่ได้ไม่มีใครกล้ากินนะครับดูดิโอ้โหดูครับนี่กระดูกข้างใต้ใบนะโอ้โหกินไม่ได้เสียนะครับเนี่ยนะครับเสียไปเลยแล้วมันปล่อยไว้มันลุกลามนะ เป็นทั่วเลยด้วยนะครับปล่อยไว้หรือว่าตัดทิ้งมันก็ไม่หายนะครับต้อง จัดการ เชื้อมันอย่างเดียวนะครับ นี่ครับก็ใช้ BS ฉีด ให้ทั่วแปลงเลย นะครับแต่ว่าใครยังไม่เป็นนะครับ อย่ารอให้มันเป็นนะครับเป็นแล้วมันเสียหายนะครับต้องฉีดกันไว้ก่อนเลยนะครับตรงที่ไม่เป็นนะก็ต้องฉีดนะครับไม่งั้นเป็นแล้วมันโอ้โหกว่าจะโตขึ้นมานะครับ18-19 วันต้องปลูกใหม่อีกนะครับปลูกใหม่ก็จะเป็นอีกนะครับเชื้อโรคมันก่อตัวนะ มันอยู่ในแปลงนะครับผมก็ฉีดกันไว้เลยครับเอาให้ชุ่มกันเลยนะครับตรงนี้เป็นเยอะเลยครับตรงนี้ครับโซนเนี้ย เป็นหนักเลยครับแปลงนี้กำลังสวยเลยนะกำลังสวยลุกลามมาแปลงนี้ด้วยนะครับผมเซ็งเลย นะครับ กำลังจะแบบ ได้ขายแล้วครับเนี่ย นะครับเสียหมดเลย ปลอดภัยนะครับหายห่วงนะก็คือผู้บริโภคก็ปลอดภัยคนฉีดก็ปลอดภัยเห็นไหมครับ ที่ผมฉีดอยู่นี่ก็ไม่ได้ใส่ แมสเมิร์ดอะไรนะครับสามารถฉีดสมมติฉีดเช้านะครับเก็บบ่ายเก็บเย็นได้เลยนะครับไม่มีอันตรายใดๆนะครับ ปลอดสารพิษนะครับก็ดีต่อผู้บริโภคนะครับแล้วก็คนปลูกเองด้วยนะครับสำหรับเจนแบกนะครับ BS ตัวนี้นะครับนี่อันนี้ก็คือนะครับวิธีการใช้ BS นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่สนใจแล้วก็อย่าลืมนะครับซื้อกับโทนี่หมวกฟาง X กับออเกษตรเราจะส่งทุกวันวันหยุดนักขัตฤกษ์เราก็ส่งนะครับโทนี่หมวกฟางขายด้วยหัวใจขอบคุณที่อุดหนุนครับ